สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนค่ะ ตอนนี้สาวน้ำยืนตามอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาฮอดมาถึงแล้วค่ะ บ้านหนองบัวฮีอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มาสายแหน่จักนิดนึงมื้อนี้พี่น้องคะพอดีพาลูกสาวไปเลี้ยงวันเกิดเพิ่นอยู่นะคะ วันที่5มกราคม เป็นวันคล้ายวันเกิดลูกสาว 13 ปีแล้ว ก็เลยพาเพิ่นไปกินข้าวแลงกินข้าวแลงแล้วก็เลยได้ออกมาค่ำแหน่จักหน้อยหนึ่งมาฮอดก็เปิดวงพอดีค่ะ พี่น้องค่ะ เปิดทำการแสดงพอดี คนหันหลายหลายพี่น้องบัดตานี้คือทางวงกำลังเปิดทำการแสดง แต่ว่าคนหลายแฮง <laughs> คนหลายแฮงพี่น้องบัตร100 บาทนะคะสิบ่แตกบ่มื้อนี้คือมาคักแท้คนหลายคนหลายอีหลีพี่น้องพิบูลมังสาหาร คนหลายแฮงโอ้ยมื้อนี้ลืมหมวกพี่น้องเลย
หมองปิดก็มีซื้อให้ยังบัตร
คือว่าจังสันเนาะผู้สาวบัดตานี้
เมืองหมองปิดก็มีซื้อให้ยังบัตร
<laughs> คือว่าจังสันเนาะผู้สาวบัดตานี้
เอามึงบ่อยากเขาทำเมื่อมึงก็ยาก
ลืมหมวก สิบ่ถูกน้ำหมองสิบ่เป็นหวัดบ่เนาะพี่น้องไสเนาะเพิ่นบ่มีหมวกขายบ่มื้อนี้ ซุมื้อซุเทื่ออยู่ในงานเพิ่นจะมีผู้ขายหมวกนำเด้ครับมื้อนี้คือบ่เห็นเนาะป๊าดคนมาคือหลายแท้เฮ็ดจั่งใดนี่ คนมาคือหลายแท้บัดนี้เยอะมากคนเยอะมาก คนแน่นทางเข้าเลยค่ะพี่น้อง หาทางเข้าบ่ทันได้เลยค่ะ เพราะว่าคนแน่นนะคะ <laughs> คนแน่นประตูทางเข้าค่ะ เข้าบ่ได้พี่น้องตอนนี้คนแน่นประตูทางเข้าค่ะ คือสถานที่หม้องขายบัตรกับหน้าทางเข้าก็พอดี อยู่ติดกันเลยค่ะ ถ้าเก็บบัตรร้อยถ้าร้านแตกจักสิว่าจั่งใดแน่เนาะ บัตร100นี่ถ้าแม่นร้านแตกนี่บ่ฮู้จักสิว่าจั่งใดแล้วพี่น้องเอ้ยคักขนาดอ่ะแม่ค้าว่าคนหลายขนาด ลูกชิ้นบ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ <laughs> ลูกชิ้นบ่ว่าซั่น
ซิมได้จ้า
จ้า ผู้ขายหมวกบ่มาขายว่ามื้อนี้ลืมหมวก กะม่อมบางย่านเป็นหวัด เอ้ยพี่น้องเอ้ยคนคือหลายแท้ สะออนคนอันนั้นเดมือกล้องสาวน้ำยืนบ่ต้องเข้าไปคือกัน อาดแหม เดี๋ยวเบิ่งหน้าประตูทางเข้าจักหน้อยนึงเนาะพี่น้องเราจังเข้าไปนะคะ โพดโพอีหลีค่ะพิบูลมังสาหาร เบิ่งหันนี่มาก่อนที่ จะมาฮอดอะค่ะพี่น้องปรากฏว่า ฮอดบ้านป๋าสายันสายันเศร้าก่อนอุบลสายันเศร้าแล้วรถทดลองไฟล้อกระเทยอยู่ค่ะพี่น้องรถจอดสนั่นเขาเจ้าก็คือสิคิดว่าบ้านเราน่ะมองแถวบ้านเราน่ะเป็นงานบ้านหนองบัวฮีนะคะ ก็เลยว่าเอ้าบ้านป๋าสายันเศร้าตัวนี่วะ แต่ว่ารถจอดสนั่นรถก็คือสิคิดว่าไอ้พี่น้องผู้เพิ่นมาจากทั้งคืนทั้งไกลเนาะเพิ่นเห็นไฟบ้านป๋าสายันเศร้าเพิ่นก็สิคิดว่าเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงหม่องหันน่ะนะค่ะ แต่จริงๆแล้วบ่แม่นแต่รถจอดต่อแถวกันสนั่นเลย คนหลายแฮงพี่น้อง อาดแหม เดี๋ยวสาวน้ำยืนจะย่างเข้าไปเบิ่งจักคราวแล้วก็ จะกลับมาเบิ่งทางหน้าว่า ช่วงตลกนั่นแหละเนาะพอดีช่วงนั้นนะ ถ้าแม่นเราออกมาเบิ่งนี่ว่าจะคนยังจะหลายคือเก่าบ่แต่ว่ารถนี่บ่มีหม้องจอดเลยพี่น้องคะ รถแน่นแน่น หม้องจอดรถแน่นเบิดซุหม้อง คนหลายแฮงพี่น้องค่ะ คนหลายแฮงเบิ่งข้างหลัง คนหลายแฮง ป๊าดแม่พี่น้องเอ้ย 3 ทุ่มกว่าแฮงหลายขึ้นกว่าเก่าค่ะ
ยังไง โอ้ย บ่มีเวลาว่าง
เอาพี่น้องคะ เบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนละกันนะคะ หน้าประตูทางเข้า เดี๋ยวจักหน่อยหนึ่งจะมาถ่ายให้เบิ่งใหม่พี่น้องว่ายังสิแน่นแบบนี้บ่นะคะ <laughs> ขออนุญาตเข้าไปข้างในก่อนจักคราวค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามเป็นกำลังใจ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ